วันนี้เรามาท่องเที่ยววิถีไทยตามรอยอารยธรรมที่บ้านฟ้าหยาดหมู่ที่ 2 ตำบลฟ้าหยาด อำเภอมหาชนะชัย จังหวัดยโสธรค่ะ
บุญเดือนสามเวียนมาเฮาสุขเลือลาย
ชาวมหาชนะชัยร้อยมาลัยด้วยใจหักมา
ประเพณีแห่มาลัยข้าวตอก พลังศรัทธาอันงดงามแห่งลุ่มแม่น้ำชี เป็นงานบุญที่มีพื้นฐานความเชื่อในการจัดงานที่สอดคล้องกับความเชื่อเรื่องดอกมณฑารพจากสวงสวรรค์มากที่สุดในเมืองไทยเลยก็ว่าได้ค่ะ สะท้อนให้เห็นว่าพระพุทธศาสนาได้หยั่งรากลึกในลุ่มแม่น้ำชีแถบนี้มาช้านาน จนนำไปสู่พิธีกรรมบูชาพระศาสดาที่พัฒนาไปเป็นงานประเพณีที่สำคัญอีกด้วยค่ะ ในทุกปีงานประเพณีแห่มาลัยข้าวตอกจะจัดขึ้นทุกวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 3 หรือวันมาฆบูชา เป็นประเพณีแห่มาลัยข้าวตอกหนึ่งเดียวในโลกอีกด้วยนะคะ มาทำมาลัยข้าวตอกกันค่ะ ถ้าใครมีโอกาสไปร่วมงานประเพณีแห่มาลัยข้าวตอกของอำเภอมหาชนะชัย คงได้ประจักษ์กับสายตาแล้วว่ามาลัยข้าวตอกแต่ละพวงนั้นมีรูปแบบที่หลากหลาย ต้องอาศัยทั้งศาสตร์และศิลป์ในการร้อยเรียงอีกด้วยนะคะ
มาเด้อขวัญเอ้ยขวัญนักท่องอยู่แห่งใดตำบลใดก็มาเด้อ
โอ้มาลัยบุญหนุนนำให้มา
มากินข้าวนำกันเด้อ
พบพี่ ถูกพ่อคนดีแอบมองจนน้องหวั่นไหว นั่งพัวเขาตอกเป็นดอกมือร้อยมาลัย เผลอคิดไปไกล มอบใจให้พี่ดูแล
ศูนย์รวมใจมาลายสายใยผูกพั
หากนักท่องเที่ยวจะมาเที่ยวชม นอกจากงานประเพณีแห่มาลัยข้าวตอกแล้ว ยังได้ร่วมทำกิจกรรมอุดหนุนซื้อผลิตภัณฑ์ชุมชน ได้สัมผัสวิถีชีวิตและธรรมชาติที่สมบูรณ์อีกด้วยค่ะ
ชาวฟ้าหยาดสืบสานงานบุญแห่มาลัยข้าวตอก
ชาวฟ้าหยาดสืบสาน
ชาวฟ้าหยาดสืบสาน
จนร่วมงานแห่มาลัยข้าวตอก
ฉันร่วมงานแห่มาลัย